มาถึงไหนแล้วสรุปนะทุกคนสรุปนะ ชีวิตเรามันมีอยู่แค่นี้นะลูกเราตัดอดีต ตัดการโทษตัวเองโทษคนอื่นทิ้งไป แล้วก็ตัดความกังวลต่างๆออกไปจากจิตใต้สำนึกจากความคิดของเรา แล้วก็ อ่าให้เราเนี่ยนะ กลับมามั่นใจในตัวเองวิธีการทำให้เรามั่นใจตัวเองคือการแบบ ขอโทษตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็โปรแกรมจิตเนาะสรุปให้โปรแกรมจิตเน้นโปรแกรมจิตนะการที่เราจะอธิษฐานจิต แล้วพระเจ้าอวยพรให้เราเฮงๆปังๆรวยๆเนี่ยนะให้เราอยู่กับปัจจุบันหรือพระพุทธเจ้าก็แล้วแต่ เรื่องอาชีพเมื่อกี้พูดไม่จบไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่หรือขายหวยหรือเล่นหวยก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของทุกคนเลยนะแต่ครูบอกว่า ทำถูกต้องมาก่อนถูกใจนะคนสำเร็จที่ยั่งยืนหลายคนที่ครูเคยไปติดตามเนาะอ่าเขาจะมาสายพลังงาน ครูบาอาจารย์ของครูแม้กระทั่งครูลุงเนี่ย เขาจะเป็นไอดอลที่แบบว่าลูกศิษย์ระดับร้อยล้านทั้งนั้น แล้วก็ไม่ได้มาพูดเพื่อแบบ โอ้อวดอะไรทั้งสิ้นสังเกตคำพูดไหม มาทำให้ทุกคนรู้ว่ามันมีคนไทยอ่ะที่เขาประสบความสำเร็จในระดับนี้และเขาก็ยังทำความดีอยู่เขาก็ยังช่วยคนอยู่เขามีสัจจะวาจาว่าถ้ารวยได้จะช่วยคน ให้คนอื่นได้รวยเหมือนที่เขารวยนะแล้วก็ออกมาทำความดีช่วยคนนะ เราเรารวยแล้วเราจะเอาความรู้ฝังดินลงไป ร่างกายของเราเนี่ย เผาไปแล้วก็คือมีแต่ถ่านแล้วล่ะนะคะทุกคน ไปกับดินละนะไปกับพระแม่ธรณีแล้วแต่ความรู้ของเราอ่ะที่ทำคลิปทำคอนเทนต์ทิ้งไว้เนี่ยมันไม่ไปไหนนะลูกนะ มันก็ยังจะช่วยคนได้แบบ เป็นร้อยล้านพันล้านอะ เยอะแยะมากมายสมมติว่าวันนี้ครูทำคลิปลง YouTube ไว้นะที่ผ่านมาเชื่อไหมคำพูดคำแบ่งปันอะที่ครูแบ่งปันมันมีประโยชน์เท่านั้นแหละ แต่บางทีอาจจะมีนะทำไปแล้วเลิกทำ อาจจะมีแบบเลิกทำแล้ว มันมีพลิกล็อกอะเออ มีอาจจะมีบ้างนะที่ผิดสัจจะที่เลิกทำอะเนาะเออแต่มันความรู้ที่เราพูดออกไปอะ คนคนนั้นมาฟังอะ เขาก็ได้บุญละนะเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะแก้ไข ชีวิตเขาอย่างไรอะ ในวันที่เขาเจอปัญหา ในวันที่เขาไม่เหลือใครอ่ะ แต่เขาก็รู้ว่านะยังเหลือเขานะ ที่จะทำให้เขาเองหาเงินได้เยอะขึ้นเก็บเงินได้เยอะขึ้นประสบความสำเร็จได้นะ เขาจะมีความสุขอ่ะ ด้วยตัวเขาเองอ่ะนะนี่แหละคือผลบุญอ่ะที่เราให้ออกไปยังจักรวาลเนี้ย